วันเนี้ยแม่ครูมาทำอะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คือวันนี้ก็มาทำพิธีนะคะทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ครับ
ทำพิธีสวดบังสกุลให้แก่ดวงวิญญาณ
อืม
ให้ได้ลุกขึ้นมามีอิทธิฤทธิ์
ครับ
มีพลังงานเกิดขึ้นมาเหมือนดังครั้งก่อน ก็คือถามว่าทำไมถึงมาทำวันนี้ ก็มีคุณแม่แม่โทรไปบอกว่ามีคนมาทำสิ่งที่ไม่ดีในสถานที่แห่งนี้ แม่ครูก็เลยเมื่อตอนกลางวันก็มาแก้แล้วล่ะค่ะ คือมาแก้คุณไสยเนาะเขาเรียกอะไรสิ่งที่สิ่งสิ่งที่เขามาทำอ่ะนะคะ
ครับ
ก็มาแก้ออกแต่ก็ให้คุณแม่แม่เป็นคนทำเพราะว่าแม่ครูอยู่ไกลตกตอนเย็นแม่ครูก็มาทำเบิกพิธีปลุก ปลุกผีปลุกเทวดาปลุกทุกสิ่งที่อยู่ในพื้นดินนี้แล้วก็อยู่ในยะอากาศนี้ แล้วก็อยู่บนท้องยานมหาเทวาก็คือเบื้องบนนะนะคะให้ได้ลุกขึ้นมามีอิทธิฤทธิ์ถามว่าทำไมแม่ครูถึงได้ทำแบบนี้ก็เพราะว่า คือถ้าเราไม่ทำแบบนี้สถานที่แห่งนี้ก็จะไม่มีอิทธิฤทธิ์
ครับ
ก็จะรอแต่ส่วนบุญของมนุษย์ซึ่งท่านก็จะไม่ได้รับบุญสักทีพอท่านไม่ได้รับบุญเสร็จ ท่านก็จะไม่มีพลัง
ครับ
ท่านก็จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใครอยากจะทำอะไรก็ทำ เพราะฉะนั้นแล้วแม่ครูก็อยากปลุกท่านขึ้นมาให้มีชีวิตชีวาให้มีอิทธิฤทธิ์ โดยที่ปลุกขึ้นมาก็ทำสังฆทานแล้วก็สวดบังสกุลให้ให้ได้มีอิทธิฤทธิ์เพื่อจะป้องกันตัวเองแล้วก็ช่วยชาวบ้านให้รุ่งเรืองเอ่อ ขึ้นไปกว่านี้นะคะ
ครับ
ก็แม่ครูก็ขอโทษนะคะที่วันนี้มาทำพิธีแบบว่าหลายครั้งเพราะว่าแม่ครูก็ไม่ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าที่นี่จะได้มาทำซ้ำ
อืม
แต่พอถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแม่ครูก็ก็ขอวอนนะคะสำหรับคนที่ คนที่ทำอะนะ ก็ขอให้เมตตาขอให้เมตตากันขอเมตตาชาวบ้านขอให้เมตตาแม่แม่ทุกคนที่อยู่ที่นี่เนาะก็อย่าได้อย่าได้ทำกันเลยค่ะให้ให้เขาเจริญรุ่งเรืองเถิดให้เขาได้มีกินมีใช้ให้เขาได้เจริญรุ่งเรืองไปกว่านี้ทุกคนจะได้มีอยู่มีกินคนเฒ่าคนแก่ก็จะได้มีความสุขมีงานทำอย่างน้อยท่านก็จะได้ขายดอกไม้ได้นู่นนี่นั่นน่ะนะคะ
ครับ ครับ อืม
แม่ครูถึงได้ตัดสินใจมาทำให้วันนี้แต่วันนี้ไม่ใช่แม่ครูมาทำพิธีหวยใหญ่นะแล้วก็จะบอกไว้ก่อนว่า หวย ที่จะท้าให้แม่ครูเอาหวยใหญ่แม่ครูจะไม่เอาข้ามวัน จะไม่เอาข้ามวันโดยเด็ดขาดก็คือวันที่สิบหกแม่ครูจะมาจุดธูปที่นี่ตอนเวลาสี่โมงเช้า หวยใหญ่ที่นี่คือจุดธูปหวยจะออกตอนเย็น ธูปได้เท่าไหร่ก็ไปซื้อกันเพราะว่าแม่ครูเอาหวยก็ได้แค่ทางเดียวคือจุดธูปแม่ครูไม่มีพระคาถาอย่างอื่นที่จะเอาหวยได้นอกจากกับจุดธูปแล้วก็กับ เอ่อประทัดแม่ครูก็ไม่สามารถจะไปเอายังไงได้เพราะว่าสิ่งที่ท่านจะให้ล้วนแล้วแต่ท่านบันดาลขึ้นมาคือเราไม่สามารถจะกด กดเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ กดเกณฑ์เองได้อะค่ะ ก็รอวันที่วันที่สิบหกตอนสี่โมงเช้าแม่ครูจะมาทำพิธีจุดธูปให้ที่นี่ได้ธูปกี่ดอกเอาตัวเดียวไปเลยค่ะไปซื้อไม่ต้องลงทุนมากถูกก็ถูกแค่นั้นเองเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราก็ มนุษย์น่ะเราไม่รู้อนาคตก็ซื้อมันตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะลูก
อืม
วันที่สิบหกเจอกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับไอ
ค่ะ
เอฟ ซี
ฮะ กรวดน้ำแล้วบ่กรวดน้ำแล้วเด้อ
เรียกความสุขไหน หากแม้นผู้ใดไหนก็ดีบัดนี้สถานที่แห่งนี้ก็เข้าออกได้ทาง ข้าพเจ้าได้ปลดปล่อยไปไหนมาไหนไม่มีผู้ใดกีดกันแม้นผู้สาธุ เหล่ามวลเทวดาเจ้าขาจงมาช่วยปลดปล่อยจงมาช่วยปลดปล่อยให้สถานที่แห่งนี้จงบังเกิดความสุขความเจริญรุ่งเรือง เบิก โชคเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์สินให้เนืองนองด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ขออภัยครับ
ปลดปล่อยพันธนาการณบัดนี้
นะครับ ตอนนี้นะครับแอดจะมาถ่ายทอด
ออกมาแล้ว
แม่แอ๋ว นะครับแม่ครูแอ๋วนะครับท่านผู้ชมเนาะทำพิธีเปิดเมืองลับแล
ประตูเปิดแล้วหรือยังเจ้าคะ ขอจ้าง
เปิดเมืองลับแลนะครับซึ่งที่ตรงนี้นี่
เปิดแล้ว
ไอ
โอมยะมหายานโอมมหา
ที่เห็น ข้างหลังนะครับ
จง
เสื้อขาวนั่นหันหน้ามา หันหน้ามาฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะเป็น
มี ขอสถานที่แห่งนี้คือแห่งนี้จงศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดบัดนี้ข้าพเจ้าขอจ้าง
ประตูนะครับแล้วก็มีคนเอาสายสิญจน์นะครับ ขวางไว้นะครับท่านผู้ชม
ขอซื้อประตูนี้ให้เป็นประตูชัยมงคล ลูกขอซื้อประตูนี้เป็นประตูแห่งโชคชัย
ครูแอลนะครับก็ได้
ลูกขอซื้อประตูนี้เป็นประตูข้าม
แก้ไปเรียบร้อยนะครับคือเอาผ้าถุงผู้หญิงนะครับ
ข้ามครั้งนี้จะข้ามนิรันดรกี่ภพกี่ชาติ
ผ้าถุงที่ ผู้หญิงเป็นประจำเดือนนะครับมา
กี่ร้อยพันปีก็ไม่มีทางปิด
คลุมนะครับแล้วก็
ด้วยโอมยะมหาเวทมนต์ของพราหมณ์อินดูยานมหายาน
ได้สายสิญจน์ตรงนั้นออกนะครับ ก็ตั้งใจมาประกอบพิธีเปิดเมืองนะครับลับแลตรงนี้นะครับ
จงมาประสิทธิเมณบัดนี้โอมเอหิเอหิเอหิมหาบารมีข้าขออัญเชิญองค์พระแม่ศรีอุมาเทวีธุรคาการีรักษมีสุรวดีปรโอมนมหะ
ซึ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังไปจะเป็น ผมนะครับ
จงมาเป็นประธานเทพเทวาเรามวลเทวาทุกชั้นฟ้าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลจงมาเป็นประธานในการเปิดประตูโคมประกายโรคครั้งนี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะเปิดแล้วหรือยัง
ซึ่งมีพื้นที่นะครับใหญ่มากนะครับประมาณเจ็ดแปดพันไร่นะครับอยู่ด้านหลังเนาะ
เปิดแล้วหรือยัง
เปิดแล้ว
สาธุ เอาเหรียญมงบุตรนี่ขีดกั้นใจ
ในการประกอบพิธีนะครับคุณแม่แอ๋วนะครับมีเหรียญบังบดนะครับที่ ได้ถ่ายตอนเริ่มต้นนะครับถ่ายไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม
ส่งลงไปเลยลูก จิตกุศลที่ลูกทำให้ในบัดนี้ขอให้พลังทุก
ก้มลงพยาบาล ก้มเหมือนคาบอลลง
ดวง ที่เหนื่อยล้าก็ดี
แล้วก็ให้ท่านน้อยเอาเอาดินกบเออ
ที่ไม่มีแรงหนอก็ดีอันใดก็ดีหากแม้นเข้ามาในที่นี้ณแห่งนี้ ขอให้เทวะเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าเมืองลับแล
แม่ครูแอ๋วนะครับนิมนต์มา
ทำโทษทันควันหากผู้ใดก้าวเข้ามาคิดทำไม่ดีต่อไปนี้ขอให้มันหายไปโดยทันควันอย่าได้ให้มันกลับคืนมาสู่โลกมนุษย์เลยนะเจ้าคะหากผู้ใดมันมาทำอันใดก็ดีขอให้เจ้าเมืองลับแล องค์เจ้าปู่เจ้าย่าได้โปรด ให้ยะมหายานบริวารของท่านนำตัวมันเข้าไปในเมืองลับแลเพื่ออย่าให้มันได้พบเจอกับโลกมนุษย์อีกถ้ามันมีจิตใจไม่ดีข้าพเจ้าอนุญาตให้ทำโทษโดยมิมีอันใดข้อแม้อันใดมาเกี่ยวข้องพันธนาการนี้มีจริงพันธนาการนี้ยะสำเร็จลูกปลดปล่อยนะพระเจ้าค่ะโอม
ไม้ต้นไหนเนาะท่านผู้ชม เข้าใกล้ไม่ได้ครับท่านทำนะครับบอกมันเข้าไปครับพี่น้อง ยูทูบเบอร์ชื่อดังนั้นนะครับ ครับท่านนี้ก็ขึ้นมาจากภาคเหนือครับสำเนียง
ที่นี่ก็มีการนำพระมาถวายสังฆทานมอบเพื่อที่เป็นบุญเป็นกุศลให้กับ
ใช่
อ่า คือเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดเปิดเปิดภพเปิดภูมิใหม่
เปิดภพเปิดภูมิเปิดธรณีเปิดดินพลิกแผ่นดินขึ้นมาให้มีชีวิตเหมือนเดิม โดยการที่ให้พระท่านมาสวดบังสกุล
อืม ครับ
ให้ลุกขึ้นมาและพระท่านมาวันนี้ท่านก็มาสวดปลุกดวงวิญญาณให้ลุกขึ้นมาประมาณนี้นะคะ
อืม ครับ
ก็มาช่วยกันทั้งพราหมณ์และพระเนาะ
อืม
มาช่วยกันนะคะในวันนี้
ก็เป็นความเชื่อของชาวไทยเราอยู่แล้วนะครับ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งสิ่งนี้แม่ครูก็ก็ขอบอกนะคะ คือมันมันเป็น สิทธิที่ครูบาครูบาอาจารย์ให้แม่ครูมา
อืม
แม่ครูไม่สามารถที่จะเอาไปทำเพื่อจะเรียกร้องเงินแต่แม่ครูอยากช่วยมนุษย์ด้วยกันช่วยด้วยใจให้ด้วยใจไม่มีการเรียกร้องอะไร ถ้าเราจะเอาไปทำเป็นพิธีกรรมเรียกร้องเงินได้ไหมก็ได้แต่เราไม่ทำ
อืม
คือแม่ครูอยากทำให้ทุกคนที่ลำบากมันเป็นวิชาที่เราได้มาเราก็มาแบ่งปัน
สาธุ ในความหวังหวังดีของคุณแม่นะครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับสาธุ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะค่ะเดี๋ยวเรามานับธูปกันค่ะ
ก็มารอนับธูปกัน
ครับผม ทันแน่นอนนะครับท่านผู้
นะครับ
ท่านเต่า
ชมนะครับที่เป็นห่วงว่าจะไม่
คุณเอาแม่ไปนั่งทำเทวดาศาลไว้เลยนะแม่จะ
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ไปเก็บอันนี้ไปเก็บมาใช่ไหมครับ
จัดการหวยให้ลูกทุกวันเลย แม่จะไม่ไปไหนเลยลูก
ไปเก็บมา เป็นลักษณะ
อืม
มาถึงพี่เขาก็ไปเก็บ เห็นอะไรบ้างไหมเนี่ยพวกเรา
ห้าไหมนั่นน่ะ
อ่ะ
ห้าหรืออะไร
สองสี่บ่บ่
อ่ะดูตรงฝั่งนี้
ดู
ดำๆหรือสอง
ดูให้กันดีๆนะครับ เอ๊ะพี่ไปพี่ไปเก็บมานานยัง
ตะกี้นี่เอง
เก็บมาตะกี้นี่ไปนั่งเก็บมาถึงนั่งเก็บคนเดียวหรือว่าไง
ใช่
แต่แหล่งแถวนี้เยอะเนาะไม่ครูเนาะเยอะมากที่เราเดินอยู่ก็เจอ เนี่ยเขาเก็บมานะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู
สี่หนึ่งสองด้วยนี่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 
นานๆนะ
นี่สี่นี่หนึ่งนี่สอง
อืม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 
อืม
ไหน
นี่นี่นี่
มองกันจัง
นี่นี่นี่สี่หนึ่งสอง
ที่สี่
สี่ข้างหน้าหนึ่งอยู่กลาง
นี่เลขสี่นี่หนึ่งนี่สอง
อืม
หรือว่าเราจินตนาการ เราจะจินตนาการกันให้มากเลยถ้าเราจินตนาการนี่มันจะได้เลยนะ
แต่จริงๆเดี๋ยวนี้เราจินตนาการเลยเรามโนกัน ไม่รู้อ่ะ ชอบก็ซื้ออ่ะ
ลูกเคยเห็นไหมหนุ่มแอบชอบสาวนั่งอยู่ต้นไม้ก็ยังนั่งยิ้มไม่ได้ยิ้มอะไรยิ้มเห็นหน้าเขานี่ก็เหมือนเราชอบหวยนี่แหละ
ใจแค่ได้
เห็นอะไรก็เป็นหวยไปหมด
อิ ไม่น่าพูดมาเลยนะหนุ่มเห็นหน้าสาว
เพราะคนมันชอบเนาะหลงไหล
เออ นั่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม
สี่สองครับ
ใช่นั่งยิ้มมันยิ้มทำไมอ่ะที่จริงไม่ได้บ้านะคิดถึงเขา
อืม อ๋อเห็นหน้าเขาลอยมา
เห็นหน้าเขาก่อนจะนอนก็เห็นหน้าเขา
เหมือนเหมือนพวกเรานะ
ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อืมเห็นหวย
พอบ้าบ้าหวยนอนหลับก็ฝันลอย
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็มี
ก็ฝัน
มา
สรรพคุณ
อืม
มอง
ชิ้น
มองมองต้นไม้ก็ลอยมา
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็มีสรรพคุณ
มองอะไรก็เป็นหวยไปหมด
ของโบราณ
ลอยมานะครับ
ชิ้นเล็กๆน้อยๆก็เป็นของศักดิ์สิทธิ์เบิดของ
อืม
โบราณเนาะ
ของโบราณนะครับ
อืม
เป็นของศักดิ์สิทธิ์หลายๆนะครับ
จากเส้นคนเลย เห็นบ่
เดี๋ยวส่งให้ไปให้เผื่อบ่มีไฟ โอ้ดิ โอ้กลัวกลัวบ่มีไฟนะครับ โอ้
ก็ยันจำบ่ได้นะ
ยันจำไม่ได้
จ้ะ
อันนี้ซื้ออย่างหรือว่าไว้ซื้อ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
จ้ะ
อ๋อซื้อเข้าไปแล้ว อืม ซื้อไปแล้ว <laughs> แล้วเป็นความชื่นชอบนะครับของคนที่นี่มีความสุขและมีรอยยิ้มนะครับ มีความสุข มีความสุขอันนี้ก็เด็กๆบรรยากาศเด็กๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ อ่าที่นี่ที่ศาลที่นี่นะครับตอน อ่าค่ำๆนะครับพบพบค่ำเขาเรียกว่าพบค่ำนะครับ ก็ ศาลที่นี่นะครับหลายคนอาจจะมานะครับก็มาขอโชคขอลาภนะครับ
เอาไว้นุ่งห่มเวลาแม่ อ่าหน้าร้อน ห่มตอนกลางคืนผ้าแพรนี่ จะห่มสบายและส่วนไอ้ผ้าห่มนวมนี่ ก็ให้แม่ไว้ห่มเวลาตอนหนาวนะคะลองดูว่ามันเป็นแบบไหนลองชมดูอยากดูไหม คือแม่ครูก็คิดถึงคุณแม่เนาะ นะคะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ชอบไหม เอาผ้าห่มมาให้คุณยาย ค่ะ ชอบไหมคะ ชอบเลยคะ
สองสองสาวงามคุยกัน สองสาวงามนะครับ
ฝัน ฝันว่า ก่อนที่จะมาเอาหวยเนี่ยแม่ไม่รู้นะอาจจะเป็นหวยหวยใหญ่ก็ได้นะแต่แม่ไม่ไม่แน่ใจ แม่ฝันว่าเด็กเด็กเด็กตัวอ้วนๆเด็กผู้ชายน่ะ คนไหนนะ
ในโตโต้หรือเปล่า
ใช่เขาเสียชีวิต
นี่คนนี้
แต่เขาเน่าแล้วเขาแบบเขาเขามีกลิ่น เขาเขาเสียชีวิตแล้วพ่อครูก็อุ้มเขามาอุ้มเขามาแล้วก็เอามาทิ้งไว้บนอกแม่ครู แล้วแม่ครูก็เลยว่าแล้วเอาเด็กตายเนี่ยมามาวางไว้กับแม่ครูทำไมมันเหม็นเอาน้องนี่ไปฝัง น้องคนนี้แหละค่ะ
น้องโตโต้นะ
ใช่ เมื่อคืนเนี่ยเขาเสียชีวิตฝันนะฝัน
จ้ะ
แล้วก็อยู่ดีๆก็ไปฝันเห็นลุงพลกับป้าแตนใหญ่เลยไปฝันเห็นคนดัง แม่ก็บอกว่าไปกันใหญ่แล้วฉัน เออไปฝันเห็นคนดังแต่โบราณเขาว่านะถ้าเราฝันเห็นคนดังเนี่ยเราจะมีโชคเราจะมี ไอ้นี่น่ะ น้องเขาไม่รู้อายุเท่าไหร่
โตโต้อายุเท่าไหร่
หก
ขวบกับอีกกี่เดือน
ประมาณนี้
หก
ห้าเจ็ดหกปีแล้วเนาะ ห้าเจ็ด หกปีสองเดือน
เอ็ดกรกฎาคม กรกฎาสิงหากันยา หกสอง
หกสอง
เกิดวันที่เท่าไหร่
สิบเอ็ดกรกฎาคม
สิบเอ็ดกรกฎาคม หกสองสอง
หกสองสอง
เอาวันด้วยไหม
หก
จะได้หกตัวไงเอาวันด้วย
หกหกสองศูนย์ป่ะหกสองศูนย์หกสองหนึ่ง
ฮะ ใช่
หกสองศูนย์หกสองหนึ่ง
ประมาณนั้นโอ้ยอย่าไปพูดมันเลยมันอาจจะเป็นความฝันอย่าไปให้เขามี พูดไปเรื่อยเปื่อย บางคนเขาอินนะ
บางคน
พอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งยี่สิบสี่ประตู
อ้าว
เขาเขา
ใส่ใส่ไปเยอะ
พอยี่สิบสี่ประตูแล้วน้องไม่ได้ไปซื้อนะน้องจะกำกระดาษแล้วก็จะปาทิ้ง กูว่าแล้วเชียว พอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง แล้วไปไหนล่ะล่ะ
เยอะจัด
ดาราเราจะทำยังไงดาราเราจะต้องทำยังไง น้องแป้งนี่เราจะต้องทำยังไง
ต้องพาไปซื้อไอติม
ก็แบบไอติม
แล้วใครแล้วลูกแก้วจะจะมายังไงอ่ะ ถ้าเราได้ลูกแก้วนี่เราจะไม่ได้อยู่เป็นมนุษย์เลยนะลูก จริงๆหรือเปล่าน้องบอกว่าจะขึ้นเหรอ
ไม่ต้องเอาดีกว่า
สองทุ่มบอแล้วแม่จะเอายังไงอะลูก
นั่นไงดารา
แป้งมานี่
น้องแป้งพ่อครูแม่ครูเรียก เร็ว
พ่อครูเรียกเร็วพ่อครูเรียก
มา เสื้อติมก่อน เสื้อติมไป
อืมอยู่กับพ่อครู
จะพา ไปถ่ายน้องแป้งมาแล้ว
ใส่เหล็กตัวนี้ไม่ใส่
ฮานอย ฮานี่ผู้ช่วยเป็นคน
แม่ให้บ่แม่ให้บ่
แม่ให้
แม่ให้
จ้า
แม่ให้ตัวนี้เลยนะ
จ้าตัวนี้เลยค่ะ
จะออกวันไหนนี่วันไหนคนแม่ให้ซื้อวันไหนฮะ
หน่วย ที่สิบหกนะคะ
วันนี้วันที่ สิบสี่
สิบสี่
สี่
ฮานอยต้องสิบหกบ่ต้องสิบห้าที่พรุ่งนี้
สิบห้าสิบห้าออกทุกวันออกทุกวัน
ออกทุกวัน
อ๋อแต่แต่ว่าแม่แม่ให้ซื้อวันพรุ่งนี้
แกให้ซื้อพรุ่งนี้
จ้าแต่ดีไม่ดีจะออกหัวใหญ่
เลขตัวนี้เลย
ถอยถอยหลังเยอะหน่อยมันมองไม่เห็นเออเออ
จะออกโอ้ดีไม่ดีจะออกหัวใหญ่ด้วย
จ้า
เออเออ
ดีไม่ดีจะออกหัวใหญ่ด้วยเลขตัวนี้นะครับที่คุณแม่จดให้นะครับนี่หกแปดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่สองแล้วก็สามสี่ศูนย์สองเนาะ
จ้า
เออเหลียกแม่จดให้บนหนึ่งนี่บ่
เมื่อกี้แหละ
เออลองเอาไปเสี่ยงมึงเด้อครับลองไปเสี่ยงมึงเด้อวันที่สิบห้าวันพรุ่งนี้นี่ ก็ลองไปซื้อดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเลขที่อ่าคุณแม่แอ๋วนะครับจดให้เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเลขตัวนี้นะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงซื้อกันดูเด้อเราก็รู้ว่าเสียเอาไปนอนฝันขึ้นนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นะครับ โอเค